สายเนื้อเห็นคลิปนี้มีกรี๊ดสลบเป็นร้านที่คุ้มค่าแก่การเดินทางมากินมากๆค่ะ เป็นร้านหม่าล่าหม้อไฟสไตล์จีน รสชาติต้นตำรับแท้ๆ ร้านบรรยากาศดีนั่งสบาย มีแบบเป็นห้องส่วนตัวด้วยนะ น้ำซุปจะมีทั้งหม่าล่าและซุปกระดูกวัวที่เคี่ยวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง เมนูเนื้อมีให้เลือกทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อส่วนท้อง เนื้อนุ่ม เนื้อส่วนติดเอ็น เนื้อหิมะลายสวย หรือเนื้อสดแบบซาซิมิที่หาทานร้านอื่นได้ยาก รวมไปถึงมีเมนูเนื้อแกะด้วยนะคะ ทางร้านใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน รับประกันคุณภาพ ราคามีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ à la carte ที่ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นสั่งเมนูจานเดี่ยวลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงวันที่ สิบห้า ตุลานี้เท่านั้นนะคะ ต้องรีบมากินกัน ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงตีสามเลยนะคะ หิวดึกแค่ไหนก็แวะมาได้ กินหม้อไฟหม่าล่าแบบเผ็ดชา ปิดท้ายด้วยขนมหวานอย่างไอศครีม ถือเป็นมื้อที่อร่อยฟินไปเลยค่ะ เซฟคลิปนี้ไว้แล้วตามมากันที่ร้านฟองดูร้อนๆนะคะ